เราเองรู้ว่าวิกฤตจริง และเราจึงได้เสนอมาตรการออกมาตั้งแต่ตอนหาเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเสนอนโยบายเรื่องของหลาย ๆ เรื่องพร้อม ๆ กัน ผมอยากย้อนไปดูนะครับในในแถลงการของรัฐบาลนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งผมว่า แม้กระทั่งพรรคฝ่ายค้านเองไปหาเสียงนะครับ ก็พูดเรื่องเดียวกันนะครับ ณวันนั้นเนี่ยตอนไปหาเสียง ผมว่ามีข้อหรือแม้กระทั่งพูดในสภาซะด้วยนะครับ ก็บอกว่าอยู่ในคนที่เป็นพรรคฝ่ายค้านในปัจจุบันก็บอกว่าประเทศไทยอยู่ในภาวะเศรษฐกิจที่วิกฤต นะครับ แต่วันนี้ก็จะมาค้านก็เลยบอกว่าไม่วิกฤต <laughs> เราเองรู้ว่าวิกฤตจริง และเราจึงได้เสนอมาตรการออกมาตั้งแต่ตอนหาเสียง คือเราไม่ได้เป็นนักพูดแต่เล่าทุกข์แต่เราหาทางออกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเสนอนโยบายเรื่องของหลาย ๆ เรื่องพร้อม ๆ กัน แต่การแก้วิกฤตนี้ต้องมีนโยบายหลาย ๆ เรื่องพร้อม ๆ กัน หนึ่งในเรื่องหนึ่งที่คิดว่าจะต้องเพิ่มเรื่อง ตะกี้ที่ผมกลับมาในปรับในเรื่องโครงสร้างโดยการเพิ่มเศรษฐกิจเข้าไปในประเทศ ภายภายในประเทศ domestic economy ก็คือการต้องเพิ่มเม็ดเงินเข้าไปในระบบ หลายคนบอกว่านี่คือการเป็นเรากำลังกระตุ้นเศรษฐกิจบอกนี่เอาเงินไปแจก ความหมายไม่ได้แบบเอาเงินไปคือแจกอย่างทั่วถึง แต่เพื่อให้ยกระดับให้ทุกคนเนี่ยสามารถมีการจับจ่ายใช้สอยและมีเงินอยู่ในระบบเพิ่มขึ้น มันก็จะเกิดการหมุนเวียนขึ้น นะครับ ไม่ใช่ใช้เพื่อการบริโภคอย่างเดียว อันนี้ยืนยันได้ก็คือมันมีมาตรการในการที่จะมีการลงทุนขนาดเล็กๆ หลับตานึกดูถ้าในบ้านของในกลุ่มของเกษตรกรหนึ่งครอบครัวมีสักสี่คนพ่อแม่ แล้วก็ลูกสองคนอีกสองคนนะครับ ก็จะได้รับเงินทั้งหมด สี่หมื่น บาท สี่หมื่น บาทนี่เรื่องไม่น้อยไม่เป็นเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเกษตรกรนะครับนะครับ เพราะว่ารายได้เขาไม่เยอะนะฮะถ้ากลับไปนี่เขาสามารถเป็นต้นทุนในการที่จะไปดำรงหรือไปสร้างเศรษฐกิจของเขาในภาคเกษตรของเขา มาถึงคนในเมืองนะครับ พวกกลุ่มของเด็กๆเนี่ยมีคนออกมาเลยบอกว่าถ้าสมมติเขารวมกัน สี่ห้า คน นะครับ แล้วก็ออกไปเขาจะรวมเงินได้ สี่ห้าหมื่น บาท แล้วเอาเงินส่วนตัวประกบขึ้นไป เขาก็สามารถเป็นทุนสตาร์ทอัพต่างๆ ผมไม่ได้พูดลอยๆ ตัวเลขจากผมคิดว่าของ เอ่อ เอส พี ยู เนี่ยมหาวิทยาลัยศรีปทุม มีตัวเลขอันนี้ชัดเจน นี่เป็นการศึกษาก่อนหน้านั้นว่าถ้าได้ หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็จะทำอะไรนะครับ จะเห็นได้ว่าในการสำรวจของประชาชนเมื่อตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไประหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ พบว่า สี่สิบกว่า สี่สิบจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ บอกว่าจะสามารถอยากจะไปสร้างธุรกิจร่วมกันเพื่อสร้างธุรกิจ นะรวมกับครอบครัวนะ บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องการรวมกับคนในชุมชน อีกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับเป็นหุ้นส่วนกับพวกเพื่อนๆ รวมกันแล้วเนี่ยทั้งหมด หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เขาคิดถึงเรื่องของว่าให้อยู่ยาวๆไม่ได้เอามาใช้ อันนี้เป็นเป็นเจตนานะครับ กลับมาที่เรื่องเรื่อง Digital Wallet อันนี้ก็คือเป็นมาตรการที่จะใส่เงินเข้าไปในระบบให้กับประชาชนทุกคนโดยมีเงื่อนไขที่ไม่ได้ใช้ออกนอกแนว แล้วให้เก็บภาษีกลับขึ้นมาให้สร้างเศรษฐกิจได้ เพราะว่าเทคโนโลยีในเรื่องของดิจิทัลนะครับมันสามารถกำกับสร้างเงื่อนไขได้ แล้ว แล้วก็สามารถที่จะไปสร้างเศรษฐกิจให้ แต่ละประชาชนในแต่ละคนเป็นเครื่องจักรกลในการสร้างฟื้นเศรษฐกิจภายในประเทศ domestic economy ไม่ใช่เพื่อการบริโภคอย่างที่พยายามจะใส่ใส่เข้ามาให้เห็นนะอันนี้เป็นเรื่องเรื่องที่หนึ่งแต่อย่าลืมว่ามาตรการของเราเนี่ยนะครับเป็นมาตรการรวม ย้ำนะครับแต่นี้ถ้าพูดถึงเรื่องระบบนโยบายเนี่ยเมื่อเกิดวิกฤตอันนี้เป็นตัวเดียวแต่เราดูทั้งระบบ ดูอย่างไรบ้าง มันภายใต้ปรัชญาใหญ่คือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส เอ่อเบื้องแรกเนี่ยเบื้องแรกเนี่ยเมื่อเพิ่มไม่ทันวันนี้มันเป็นปัญหาสั่งสมมา การเจรจาการค้าหลังจากที่เรารัฐประหารนี่เราค้าขายกับคนอื่นได้ยากนะครับ มันมีกฎหมายของแต่ละประเทศกลุ่ม อี ยู นี่ชัดมากเลยแม้กระทั่งที่สหรัฐไม่คุยกับประเทศที่เกิดการรัฐประหารนั่นเป็นส่งผลมาทำให้เศรษฐกิจมันหยุดไปช่วงหนึ่งเลย เราค้าขายที่เราพึ่งพิงการส่งออกมันถึงตกออกเรื่อยๆแล้วตกจนกระทั่งคนอื่นมาแย่งตลาดแล้ว ต่อเนื่องกันแล้วนะครับนี่สิบปีแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเราก็ต้องไปฟื้นการ ฟื้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ กับเพราะฉะนั้นการที่จะช่วยนะครับเบื้องแรกต้องลดค่าใช้จ่ายลดค่าใช้จ่ายลดด้านไหนครับ ค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ถูกไหมครับ วันตั้งแต่ครม.ครั้งแรกคนอาจจะลืมไปแล้วเราลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานคือเรื่องของไฟฟ้าและเรื่องของน้ำมัน นะครับวันนี้ก็ยังลดอยู่คนอาจจะ นึกว่านึกว่า นี่เป็นผลงานที่เกิดขึ้นจากเราด้วยความจงใจและด้วยความพยายามในการดูซิว่าตรงไหนที่ปรับลดได้เพื่อเอาสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐาน ตัวที่สองเราลดลดหนี้เกษตรกร นะครับซึ่งกำลังดำเนินการอยู่เพราะว่าเกษตรกรเป็นกลุ่มที่ยากจนที่สุด กลุ่มที่เดือดร้อนที่สุดประชากรมีประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผลิตได้ จี ดี พี ได้เพียง แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันไม่ไปด้วยกันแสดงว่าคนอื่นคือภาคอื่นต้องมาอุ้มนะครับกลับเข้ามานี้เพราะฉะนั้นการพักหนี้เกษตรกรเราก็ไม่ได้ทำให้เอ่อเราไม่ได้ไปแจกเงินนะครับอันนี้เพื่อที่จะให้เขามีโอกาสฟื้นกำลังขึ้นมาที่จะผลิตของได้เพิ่มขึ้นสองเรื่องแรกก่อนเรื่องที่สามเราเอาเงินเข้ามาได้เร็วที่ หวังว่าเราจะเอาเงินเข้ามาคือฟื้นการท่องเที่ยวจะสังเกตเห็นว่าท่านนายกรัฐมนตรีเริ่มเรื่องของมิติของการท่องเที่ยวดูปัจจัยต่างๆนะครับตั้งแต่การขยาย จัดการในเรื่องสนามบินการตรวจและรวมไปถึงที่สำคัญคือให้วีซ่าฟรีกับกลุ่มที่มีศักยภาพในการใช้เงินในประเทศไทยมากขึ้น สร้างกิจกรรมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ยังบอกเลยมีเรื่องของเราออก Winter Festival ก็คือเอากิจกรรมต่างๆของประเทศมารวมกันทั้งหมดนะครับ สามพัน กิจกรรม นะครับเฉพาะในกรุงเทพสองร้อยกิจกรรมมันก็จะมีเหตุที่ดึงดูดให้คนต่างๆออกมาจับมาใช้มาเที่ยวและจับจ่ายใช้สอยนะครับ นะครับการที่นายกไปเดินทางไปต่างประเทศและในต่างประเทศในครั้งหนึ่งหนึ่งเนี่ยไปแหละไปคุยกับหลายๆประเทศ คุยกับหลายๆประเทศเพื่อให้เร่งรัดในการค้าขายเมื่อ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเชิญทูต นะครับทุกท่าน ในในทั่วโลกนะครับมาประชุมร่วมกันและเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เอาทูตพาณิชย์มาประชุมคือต่างคนต่างเรียกประชุมเหมือนกันเพราะให้เตือนมาสัญญาณใหม่ว่าต้องเปลี่ยนเป็นเรื่องของการทูตเชิงเชิงที่เพื่อเศรษฐกิจ การทูตเชิงรุกนะครับอันนี้จึงผนึกกำลังกันระหว่างของ สองกระทรวงไม่เพียงเท่านั้นนะครับเราเอา บี โอ ไอ เข้ามาด้วย และเชิญภาคเอกชนเข้ามาให้ข้อมูลนะครับเพื่อให้เขาได้ข้อมูลพร้อมๆกันหรือให้ทราบศักยภาพพร้อมๆกัน นะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมของเราเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าเราทำหลายๆตัว เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเร่งรัดการเจรจา เอฟ ที เอ นะครับเป็นทิศทางเลยก็เรียนให้กับท่านทูตไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายทูตพาณิชย์หรือทูตทูตของทางกระทรวงต่างประเทศทำงานด้วยกันเป็นทีมหาตลาดใหม่ๆเจรจาใหม่ๆนะครับรวมถึงการลงทุนใหม่ๆด้วย ท่านนายกเองพอออกไปผมได้มีโอกาสร่วมไปในในบางในในบางทริปนะครับก็เห็นชัดเลยว่าเราจะต้องคุยกัน นะครับกับภาคเอกชนที่ก็จะมาลงทุนทำไมครับเพราะว่าในประเทศเองเนี่ย เราตลาดของเราเนี่ยอาจจะ ตัวตลาดเราเองยังไม่พอแต่เราต้องเชื่อมเชื่อมกับภูมิภาคต่างๆแล้วก็ให้เข้ามาลงทุน ภาษาเขาเรียก other people money พูดง่ายการสร้างเศรษฐกิจโดยที่ให้เข้ามาลงทุนแล้วก็หนีไปไหนไม่ได้ พอเสร็จเนี่ยก็เม็ดเงินเข้ามาก็จะมาลงทุนมีการจ้างงานแล้วก็ผลิตของต่างๆแล้วก็มีเข้าไปอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรจึงจะให้มีการแข่งขันกันแบบนี้ ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยมีความก้าวหน้าในพวกนี้ไปเยอะผมยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวียดนาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอินโดนีเซียนะครับเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับมาเลเซีย นะครับผู้นำของประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาเอาเอาไปทำงานอย่างอย่างใกล้ชิดในเรื่องของการต่างประเทศและส่งเสริมการลงทุน จี ดี พี ถ้าเปรียบเทียบดูแล้วที่ไตรมาสนี้เราล่าสุดนี้นะครับในไตรมาสที่สามนี้นะครับของประเทศไทยเรา หนึ่งจุดห้า อันดับหนึ่งของภูมิภาคนี้ฟิลิปปินส์ ห้าจุดเก้า นะครับเวียดนาม ห้าจุดสาม อินโดนีเซีย สี่จุดเก้า นะครับมาเลเซีย สามจุดสาม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขนี้คือ จี ดี พี อาเซียนปี สองพันสามสิบ ไตรมาสปัจจุบันแล้วลองดูทุกแท่งนะครับเขาอยู่ข้างบนเราอยู่ตรงนี้ฮะ ภูมิใจมากเลยฮะอยู่ต่ำๆนี่ ที่จริงเนี่ยคำว่าคำว่าการการการใช้มาตรการนี้เขาเรียก helicopter money เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกาและที่จริงเนี่ยการ คิว อี ต่างๆที่เขาปั๊มกันออกมาเนี่ยนะครับนั่นคือมาตรการของเขา ล่าสุดนี่นะครับฮ่องกงก็ประกาศแจก ญี่ปุ่นก็ประกาศแจก นะครับ ผมว่าแม้กระทั่ง เอ่อเนี่ยประเทศต่างๆเหล่านี้เริ่มไปละนะครับซึ่งเป็นมาตรการ <laughs> เพราะว่าทุกคนรู้สึกไม่ไหวแล้ว ขนาดคนอื่นเขาไม่ไหวนะ แล้วเราเราเราเนี่ยจะเฉยๆเนี่ยผมว่ามันก็แปลกคนคนอื่นเขาเขาตื่นตัวก่อน ไม่ต้องรอให้ถึงติดลบเลยนะ ที่ผมพูดถึงเรื่องการลงทุนโดยที่ other people money คือเชิญชวนนักลงทุนแล้วมาจริงๆนะครับ ที่เราประกาศไปไม่ว่าจะเป็นห้า billion หรืออะไรต่างๆ ไม่ได้เจ้าเดียวหลายเจ้าเข้ามาแล้วก็ขยายทำให้เขารู้สึกมั่นใจขึ้น อันนี้ไม่ใช่ส่งผลในจะส่งผลในระยะกลางและระยะ เพราะว่าโรงงานบางตัวกำลังกำลังจะเริ่มสร้างแล้วนะครับพอพอตกลงเสร็จก็ไปได้เลย ในขณะเดียวกันนะครับ ตะกี้ผมพูดถึงเกษตรกรเนี่ยนะครับ ก็ต้องกลับเข้ามาให้ดู เราก็คงล่าสุดเนี่ยเรามาแก้ตอนปลายนะครับ เกษตรกรเขาก็มีภาระหนี้สินต่างๆ ก็ล่าสุดเราก็ต้องตัดสินใจหามาตรการที่ช่วยเหลือช่วงไปก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างเช่นจะต้องออกในเรื่องของค่าค่าเก็บเกี่ยวค่าอะไรที่เขาจะช่วยเหลือนะครับ แต่อันนี้เราจะใช้คำว่าเพื่อปรับปรุงวิธีการผลิต เพราะเราคิดว่าต้องให้เขายืนอยู่ได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นทำอย่างไรเราก็เลยเปลี่ยนพลิกวิธีก็คือตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ แน่นอนที่สุดเราไปหาตลาดซะก่อน ล่าสุดเราไปคุยกับหลายเจ้า ผลิตภัณฑ์ภาคเกษตรคืออาหาร เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอาหารจนสำเร็จรูปเราจะส่งได้ราคาที่มูลค่าเยอะขึ้น กลับมาเรื่องถัดไป คุณต้องเตรียมตัวเองให้ประเทศให้ทันสมัยนะครับ ผมกำลังพูดถึง digital economy เพราะว่า digital economy เนี่ยปกติเศรษฐกิจทั่วไปมันเจริญโตเศรษฐกิจของ digital economy โตเป็น สี่ เท่าของ จี ดี พี ธรรมดา ดูง่ายๆนะครับ จี ดี พี โตหนึ่งมัน growth ของเรื่องของดิจิทัลนี่โตประมาณเอ่อสิบแค่ประเทศไทยที่ดูแลไม่ค่อยดีนะ part นี้โต สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ถึงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องส่งเสริมเรื่องนี้ส่งเสริมอย่างไรบ้าง จะสังเกตนะครับ การที่เรากลุ่มที่เราไปคุยด้วยล้วนแล้วแต่เป็น digital technology นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เทสลาคือเป็นเทคโนโลยีใหม่ แต่อย่าลืมว่าเทสลาคือประเทศไทยก็ทำเรื่อง อี วี ผมไม่ได้พูดถึงเทสลาเจ้าเดียวนะ ประเทศจีนลงมา สี่ เจ้าใหญ่แล้ว มาในคิวอีกสองนะครับ เทสลาเป็นเจ้าจากโลกตะวันตกที่กำลังจะมาปิดดีลนะกำลังคือเขามาเขามาดูละใกล้ใกล้ใกล้มากแล้วในการตัดสินใจ แต่รถ อี วี ที่เกิดขึ้นมันจะมาด้วยพอหลังจากที่คุณมีภายในประเทศเป็นเรื่องรถก่อน รถที่ทำไมถึงเรื่องรถ เพราะว่าเรามีศักยภาพในเรื่องของการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยอยู่แล้ว เอาศักยภาพเดิมมาต่อยอดเป็นของใหม่ทันสมัยขึ้น ในขณะเดียวกันคุณมีเรื่องของตัวการผลิตแบตเตอรี่ คุณมีเรื่องถัดไปก็คือเรื่องของของการใช้เรียกว่าเขาเรียกว่า เซมิคอนดักเตอร์มาหมดแล้วนะครับ ที่ผมผมกำลังพูดนี่บางทีนี่เห็นที่ไม่ได้ไปต่างประเทศนี่จริงๆมีพวกพวกนักธุรกิจต่างๆมาคุยแล้วเราดูซิว่าจะไปยังไงเขาต้องการอะไรนะครับระดับโลกมามาหลายเจ้าเพราะฉะนั้นตัวที่เปิดเผยที่เราไปเจรจาไม่ว่าจะเป็น Tesla ใช่ไหมครับมี Google Microsoft Apple นะครับ <laughs> นี่ตัวจริงหมดนะครับวันก่อนมานั่งประชุมที่ตึกเนี่ยเขาก็มาแล้วก็ว่ายกว่าตรงนี้มีปัญหาอะไรจะแก้อย่างไรแล้วเขาจะยินดีสนับสนุนอย่างไร อันนี้คือเพื่อรอ ในเรื่องของดิจิทัลเทคโนโลยีเขาจะมาลงทุนในเรื่องของ Cloud Cloud Data Center ในประเทศไทยขนาดใหญ่เลยนะ หัวเว่ยเองที่เคยอยู่ในเราดูทั้งทุกปีกแต่ที่ที่กลับมาก็คือแม้กระทั่งที่หัวเว่ยเนี่ยท่านรัฐมนตรี ไอ ซี ที อ่ะรัฐมนตรี ดี อี ของเราเนี่ยไปเจรจาเรียบร้อยแล้วขยายให้มองเห็นทะลุว่าเขาจะมาทำเรื่อง เอ ไอ เร็วๆนี้ผมจะทำเรื่องของคณะกรรมการที่ดูแลเรื่อง เอ ไอ โดยตรงเมื่อวานนี้ผมยังดูฟังรายการวิทยุเลยเขา เอ ไอ เนี่ยมันจะไปอีกเยอะ นะครับต่อไปนี้มัน เอ ไอ จะช่วยเรา Chat จี พี ที หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าอีกอีกประมาณไม่เกินสิบปีเนี่ย เอ ไอ จะมาช่วยแทนเรา มนุษย์ทุกคนเป็นผู้ช่วยแทนและทำให้การทำงานต่างๆเพิ่มขึ้น กลับมาที่เรื่องนี้หัวเว่ยนะครับให้จะลงทุน Data Center แล้วก็เป็น เอ ไอ นะครับในประเทศไทยจะพัฒนาคนไทย หนึ่งหมื่น คนต่อปี นะครับนี่เป้าหมายเขาชัดเจนนะครับที่ไปลง เอ็ม โอ ยู กันแล้วเขาทำจริงจัง